เป็นบรรยากาศยามเช้า ของ คนทำไร่ทำสวน ตื่นขึ้นมาช่วง ตีห้าเกือบหกโมงเช้าก็จะหุงหาอาหาร ตาม ปกติทั่วๆไปของ คนชนบท ซึ่ง โดยรอบๆก็ยังไม่ ไม่แจ้งดีนะครับก็ยังมี ความมืดมิดอยู่ บางส่วน อันนี้ก็เป็นด้านทิศตะวันออกที่มี พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ส่วนด้านอื่นก็ยัง ยังมืดอยู่นะครับ ได้ยินเสียงนก จึงส่งเสียงปลุกแต่เช้า บรรยากาศท้องไร่ท้องนา ตามสภาพความจริงก็เป็นเช่นนี้แหละครับกระผม